อาเจียนกินไม่ได้ เสี่ยงภาวะของการขาดสารอาหารในผู้ป่วยโรคมะเร็งขณะกำลังรับคีโม เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เวลาที่เรากำลังเข้าสู่กระบวนการรับเคมีบำบัด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเตรียมพร้อมร่างกายให้ดี เพราะทุกครั้งในการที่เราจะเข้ารับเคมีบำบัด เราซึ่งเป็นผู้ป่วยนั้นจะต้องถูกเจาะเลือด ในการเจาะเลือดเพื่อหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว เพื่อให้คุณหมอได้ประเมินว่าร่างกายเราพร้อมในการที่จะรับคีโมหรือไม่นั่นเอง นี้อาการต่างๆเนี่ยก็จะเป็นผลจากการที่รับคีโมไปในระยะหนึ่งในเข็มที่ 1 เข็มที่ 2 หรือเข็มที่ 3 ก็ตาม อาการก็จะรุนแรงมากขึ้นนั้นในการที่เตรียมพร้อมร่างกายต้องดูแลทางด้านโภชนาการอาหาร พักผ่อนให้เต็มที่ดื่มน้ำให้มากพอนะคะ ออกกำลังกายเบาๆก็จะช่วยได้ที่สำคัญคือปล่อยวางความเครียดต่างๆ อย่าไปเครียดนะคะ การสะสมความเครียดยิ่งเป็นผลที่ทำร้ายตัวเราเองงั้นการที่เราเตรียมพร้อมร่างกายได้ดีแบบนี้ เราก็จะสามารถเข้าสู่กระบวนการรับคีโมได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ ถ้าเรารับคีโมได้อย่างต่อเนื่อง คีโม 4 ครั้ง 6 ครั้ง 8 ครั้ง เรารับได้อย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าโอกาสที่เรานั้นจะจบการรักษาและร่างกายของเรากับมะเร็งชนิดนั้น อาจจะหายได้นะคะฉะนั้นพี่เจี๊ยบมาเตือนนะคะ ผู้ป่วยต้องเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีก่อนรับคีโมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ วันนี้คลิปนี้ถ้าดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ